สื่อกระทิงตีข่าวว่าสตาร์มาดริดบอดปัดสองทีมพรีเมียร์ลีกก่อนจะซบเปเชนะ แข้งเป้าหมาย Liverpool แอบกดไลค์ข่าวแม็กอลิสเตอร์ซะอย่างนั้น เงื่อนไขแปลกช่วยหงคว้าแม็กอย่างถูก แทรกสู่ทีมยากไปหน่อยนะ หงพร้อมขายดาวรุ่งครักสั้นซัมเมอร์นี้
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าว Liverpool แฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาข่าว Liverpool นั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยการที่ทางอาร์สื่อชั้นนำในประเทศสเปนนะฮะรายงานข่าวนะว่ามาโกอาเซเซโอจอมทัพของ Real Madrid สโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกลาลิกาสเปนตอบปฏิเสธข้อเสนอของ chelsea และก็ Liverpool สองทีมดังในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษและก็เตรียมจะย้ายไปเล่นกับทางปารีสแซงต์แชร์แมงในเร็วๆนี้โดยทางเพลย์เมเกอร์วัยสิบเจ็ดปีรายนี้กำลังจะหมดสัญญากับทางมาดริดช่วงสิ้นเดือนมิถุนายนนี้และสามารถย้ายทีมได้แบบอิสระซึ่งทำให้ได้รับความสนใจอย่างใกล้ชิดจากหลายสโมสรโดยการรายงานข่าวอ้างได้ว่า chelsea และก็ Liverpool ต่างก็ยื่นข้อเสนอให้กับทางอาร์เซโอพิจารณาไปแล้วแม้จะมีปัญหาการบาดเจ็บรบกวนมาโดยตลอดแต่ฝีเท้าและก็ประสบการณ์ในเวทีใหญ่ของอาร์เซโอนั้นยังทำให้เรานั้นได้รับการติดตามฟอร์มจากทาง chelsea และก็ Liverpool มาโดยตลอดนะซึ่งทั้งสิงคราม chelsea และก็หงแดง Liverpool ก็พยายามอย่างยิ่งที่จะคว้าตัวเข้าไปร่วมทีมให้จงได้อย่างไรก็ตามล่าสุดดูเหมือนว่าทางพรีเมียร์ลีกอังกฤษไม่ใช่ปลายทางที่ทางอาร์เซโอต้องการจะย้ายไปโชว์ฝีเท้าเนื่องจากทั้ง chelsea และก็ Liverpool ไม่ได้ไปเล่นในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในปีหน้าที่ทำให้ เปแอสเช เป็นทีมที่จะได้ลายเซ็นไปครอบครองโดยในฤดูกาลที่ผ่านมาทางอาร์เซโอเองก็ลงเล่นให้กับทางมาดริดไปรวมทุกรายการ ห้าสิบเอ็ด เกมซัดไปถึง สิบสอง ประตูในครั้งนี้นะ เคเฟรน ตูรัมกองกลางที่ตกเป็นเป้าหมายของ Liverpool แอบเข้ามากดไลค์โซเชียลมีเดียเกี่ยวกับข่าวการย้ายทีมของอเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์เมื่อไม่นานมานี้ซึ่งทางฟาบริซิโอ โรมาโน่นักข่าวระดับเชียร์วันรายงานข่าวนะว่าหงแดงได้บรรลุข้อตกลงกับกองกลางไบรตันเป็นที่เรียบร้อยแล้วและก็ใกล้จะได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วโดยคาดการณ์กันว่าทุกอย่างจะเสร็จสิ้นก่อนที่เจ้าตัวนั้นจะบินไปร่วมทีมชาติอาร์เจนตินาช่วงฟีฟ่าเดย์นะ โดยข่าวนี้ได้แพร่สะพัดออกไปในเวลาเพียงแค่ไม่นานและก็ในอินสตาแกรมของบัญชีที่ใช้ชื่อว่า สี่สามสาม ก็ได้ทำการแชร์ข่าวดังกล่าวและปรากฏว่าเคเฟรน ตูรามกองกลางของนิชได้เข้ามากดไลค์ในชื่อของบัญชีเคตูรามด้วยเช่นเดียวกันโดยนักเตะวัยสองปีรายนี้กำลังตกเป็นข่าวกับทาง Liverpool ซึ่งมีความเป็นไปได้ที่เจ้าตัวนั้นกำลังติดตามสถานการณ์ของทีมจากอังกฤษอยู่ด้วยนอกจากนี้ยังมีมาโน่โคเน่ กองกลางจากทางโบรุสเซียมึนเซ่นกรันบัตที่เป็นเป้าหมายของเชเก้นคอฟอีกด้วยซึ่งทั้งสองคนนี้ก็มีค่าตัวรวมกันประมาณ ห้าสิบสาม ล้านปอนด์ในตลาดซื้อขายซัมเมอร์นี้นั่นครับ การย้ายทีมของอเล็กแม็กอลิสเตอร์จากทางไบรตันไปยัง Liverpool มีค่าตัวเพียงแค่ สามสิบห้า ล้านปอนด์เท่านั้น เนื่องจากเงื่อนไขที่ไม่ปกติในสัญญาของมิดฟิลด์ทีมชาติอาร์เจนตินา ซึ่งงานนี้ดาวเตะแชมป์ฟุตบอลโลกกลายเป็นลิสต์เบอร์ต้นๆสำหรับการเสริมทัพของเจเกนคอฟและผู้จัดการทีมชาวเยอรมัน และกล่าวแล้วว่ามีความยินดีเกี่ยวกับราคาที่มีส่วนลดนี้ ในทีแรกเราเข้าใจนะว่าหงแดงจะต้องจ่าย หกสิบ ล้านปอนด์เพื่อจะซื้อตัวแม็กอลิสเตอร์แต่ว่างานนี้พวกเขาก็สามารถจะคว้าตัวเขาได้ในราคาที่ถูกกว่าเกือบครึ่งหนึ่งตามการรายงานของฟาบริซิโอ โรมาโนซึ่งงานนี้ The Atlantic รายงานข่าวเมื่อเดือนที่แล้วว่าทางไบรตันต้องใส่เงื่อนไขที่ไม่ปกตินี้ในข้อตกลงของแม็กอลิสเตอร์เมื่อเขาต่อสัญญากับทาง The Seagull ในช่วงเดือนตุลาคมปี สองพันยี่สิบสอง โดยเงื่อนไขดังกล่าวเป็นส่วนลดที่ทาง Liverpool ได้รับโดยข้อตกลงของแม็กอลิสเตอร์กับทางหงแดงเนี่ยเตรียมที่จะประกาศแล้วจากการบอกกล่าวของโรมาโนขณะที่ทาง The Athletic ก็ได้บอกว่าสัญญาของแม็กอลิสเตอร์นั้นมีเงื่อนไขที่ออกมามาเพื่อจะช่วยอำนวยความสะดวกในการย้ายทีมในครั้งนี้นะโดยบอกได้เลยว่ายังไม่ชัดเจนว่าเงื่อนไขนั้นคืออะไรหรือใช้เพื่ออำนวยความสะดวกในการย้ายจากสโมสรหนึ่งไปยังสโมสรหนึ่งได้อย่างไรแต่มันก็สร้างประโยชน์ให้กับ Liverpool โดยการลดราคาของแม็กอลิสเตอร์จาก หกสิบ ล้านปอนด์ลงมาเหลือ สามสิบห้า ล้านปอนด์เท่านั้นโดยการรู้เงื่อนไขนี้ทำให้หลายสโมสรตื่นตัวเกี่ยวกับอนาคตของแม็กอลิสเตอร์แต่เป็น Liverpool ที่เข้าวินในการเซ็นสัญญากับเขาไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะ หงแดง Liverpool พร้อมรับฟังข้อเสนอในการซื้อตัวเลตันครักสันกองกลางดาวรุ่งในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยกองกลางในวัย ยี่สิบเอ็ด ปีรายนี้ที่เคยก้าวขึ้นมาเล่นกับทางทีมชุดใหญ่ของ Liverpool ตั้งแต่ สองถึงสาม ฤดูกาลก่อนนั้นทำผลงานได้โดดเด่นมากในการยืมตัวกับทางเบอร์ดีนอาร์เบอร์ดีนที่เล่นอยู่ในลีกสกอตแลนด์ในฤดูกาลที่ผ่านมาอย่างไรก็ตามกับตำแหน่งในทีม Liverpool นั้นน่าจะสอดแทรกลำบากเลยนะทำให้ทีมหงแดงมีแผนที่จะปล่อยดาวรุ่งรายนี้ออกจากทีมหากได้รับข้อเสนอที่เหมาะสมทั้งนี้ทางอเบอร์ดีนเป็นทีมที่ให้ความสนใจดาวรุ่งรายนี้อยู่บ่อยครั้งและว่าพวกเขาเองก็ต้องการแข่งขันกับเหล่าทีมในลีกแชมเปี้ยนชิพอีกหลายทีมที่สนใจใช้บริการคลักสันเช่นเดียวกันนะ โดยศูนย์การการศึกษากีฬาหรือว่า ซี ไอ อี เอส ฟุตบอล Observatory จัดอันดับ ห้า ในทวันที่มีมูลค่าสูงที่สุดในโลกงวดล่าสุดออกมาแล้วเมื่อวันที่ เจ็ด มิถุนายน โดยยกให้อารอนแรมเดล จอมหนึบอาร์เซนอลรั้งอันดับหนึ่งและก็มีตัวแทนจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษติดโผมากถึง สาม ราย โดยทาง ซี ไอ อี เอส ระบุเลยนะว่าแรมเดลมีมูลค่าเพิ่มขึ้นเป็น หกสิบเจ็ดจุดหก ล้านปอนด์หรือราว สองพัน เก้าร้อยสี่สิบเจ็ด ล้านบาท หลังสร้างผลงานได้อย่างน่าประทับใจ แล้วตั้งแต่ย้ายมาจากทางเชฟฟิลด์เมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด ด้วยค่าตัว ยี่สิบสี่ ล้านปอนด์ หรือราว หนึ่งพันสี่สิบหก ล้านบาท และก็ใช้เวลาไม่นานก็แย่งตำแหน่งมือหนึ่งในทีมปืนใหญ่ไปจากทางแบรนด์เบรโน ก่อนที่จะได้ทีมพาทีมเมืองกรุงคว้าอันดับ ห้า ของพรีเมียร์ลีกในช่วงซีซั่นแรกของเขา จากนั้นในช่วงซีซั่นนี้ที่เพิ่งจบลงไปแรมเดลเนี่ยก็เกือบพาอาร์เซนอลคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้เป็นสมัยแรกของสโมสรนับตั้งแต่ปี สองพันสี่ อีกด้วยนะครับ แต่สุดท้ายก็ถูกแมนเชสเตอร์ซิตี้ปาดหน้าเข้าเส้นชัยโดยทีมปืนใหญ่ได้อันดับรองแชมป์ ขณะที่ผู้รักษาประตูทีมชาติอังกฤษมีผลงาน สิบสี่ คลีนชีตจากทั้งหมด สามสิบแปด นัดในครั้งนี้ สำหรับโกลที่มีมูลค่าสูงที่สุดอันดับสอง ซี ไอ เอส ยกให้เป็นจานรุจิ ดอนนารุม่าของทีมปารีสแซงต์แชร์แมงอยู่ที่ หกสิบสี่จุดเจ็ด ล้านปอนด์หรือราว สองพันแปดร้อยยี่สิบ ล้านบาท โดยซีซั่นที่ผ่านมานั้นนายทวารวัย ยี่สิบสี่ ปีรายนี้ พาทีมซิลแชมป์ลีกเอิงได้สำเร็จจากการเก็บ สิบสาม คลีนชีตและก็เสียประตูในลีก สามสิบแปด นัด รวมแล้ว สี่สิบ ประตู ถัดมาในอีกอันดับ สาม ที่เหลือตกเป็นของอลิสันเบเกอร์ จอมหนึบทีม Liverpool ห้าสิบเจ็ดจุดสี่ ล้านปอนด์หรือราว สองพันห้าร้อยสอง ล้านบาท ติโก้คอสตาผู้รักษาประตูทีมเปอร์โต้ ห้าสิบหกจุดหนึ่ง ล้านปอนด์หรือราว สองพันสี่ร้อยสี่สิบห้า ล้านบาท และก็แอนเดอร์สันนายทวารทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ สี่สิบแปดจุดเก้า ล้านปอนด์หรือราว สองพันหนึ่งร้อยสามสิบสอง ล้านบาท ซึ่งมีโอกาสคว้าทริปเปิลแชมป์ในช่วงซีซั่นนี้ สโมสร Liverpool ทีมยักษ์ใหญ่ขวัญใจมหาชนชาวไทย ออกมาตอบปฏิเสธข้อเสนอขอซื้อตัวฟาบิโอ คาร์วัลโญครั้งที่สอง ของทางแอร์แบร์ซิกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังจากที่ทีมดังแห่งศึกบุนเดสลีกาเยอรมันรายนี้ ยื่นข้อเสนอขอซื้อตัวฟาบิโอ คาร์วัลโญเข้ามาให้พิจารณาในราคาที่ถูกมากๆนะฮะ และทาง Liverpool เองก็กำลังโกรธจัดเพราะว่าข้อเสนอจากทางด้านของแอร์แบร์ซิกนั้นเป็นข้อเสนอที่เหมือนกับว่ากำลังหยาม Liverpool อยู่ชัดๆโดยจากข้อมูลล่าสุดจากทางด้านของฟิลิปไฮส์นักข่าวชื่อดังจากทางสกายสปอร์ตเยอรมนีก็ออกมาให้ข่าวนะว่าเมื่อวานนี้ทางด้านของสโมสรแอร์แบร์ซิกนั้นทำการยื่นข้อเสนอครั้งที่สองเพื่อขอซื้อตัวฟาบิโอ คาร์วัลโญเข้ามาให้กับทางด้านของสโมสร Liverpool พิจารณาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยทีมดังแห่งทางศึกบุนเดสลีกาเยอรมันทีมนี้ได้ยื่นข้อเสนอจำนวนกว่า สิบสอง ล้านยูโรมาให้กับทาง Liverpool โดยมีความหวังว่า Liverpool อาจจะยินดีปล่อยตัวกองกลางอายุน้อยรายนี้ที่ไม่ค่อยได้ใช้งานมาให้กับทางทีมของพวกเขาในเวลานี้ก็เป็นได้ ซึ่งแน่นอนว่าทาง Liverpool ได้ทราบข้อเสนอดังกล่าวจากทางแอร์แบร์ซิกทีมหงแดงนั้นก็ได้ตอบปฏิเสธที่จะปล่อยตัวนักเตะรายนี้ออกจากทีมเป็นครั้งที่สองทันที เพราะมองว่าค่าตัวจำนวนกว่า สิบสอง ล้านยูโรนั้นถือว่าน้อยมากๆเลยนะสำหรับดีลในการย้ายทีมนักเตะรายนี้ และทาง Liverpool เองก็มองว่ากำลังถูกหยามด้วยซ้ำไป เพราะนักเตะรายนี้มีราคาที่ถูกจนเกินไป และถ้าหากแอร์แบร์ซิกอยากจะได้นักเตะรายนี้เข้าสู่ทีมและก็พวกเขาก็จำเป็นต้องยื่นข้อเสนอจำนวนที่มากกว่านี้ โดยคาดการณ์กันว่าตอนนี้ Liverpool นั้นกำลังมองไปที่ ค่าตัวจำนวนกว่า ยี่สิบ ล้านยูโรสำหรับดีลในการย้ายทีมของฟาบิโอ คาร์วัลโญในตอนนี้ และถ้าหาก Liverpool ยอมปล่อยตัวกองกลางอายุน้อยรายนี้ออกจากทีมจริงแล้วก็ทาง Liverpool นั้นก็จะขอเรียกร้องให้ใส่เงื่อนไขการซื้อคลับทีมแรกเอาไว้ในสัญญาการซื้อขายกันอีกด้วย เพื่อเป็นการการันตีนะว่า Liverpool จะไม่ปล่อยนักเตะที่ผิดตัวออกจากทีมไปโดยนักเตะนักข่าวรายนี้ยืนยันต่อไปอีกนะว่าทางสโมสร Liverpool นั้นกำลังจะเล็งไปที่การปล่อยตัวฟาบิโอ คาร์วัลโญออกจากทีมในรูปแบบการยืมตัวเท่านั้นและไม่ต้องการจะขายขาดแต่อย่างใดและที่ผ่านมานั้นทางเจเกนคอฟก็ออกมายืนยันในเรื่องแบบนี้ชัดเจนแล้วว่า Liverpool ก็มีแผนที่แค่จะปล่อยตัวฟาบิโอ คาร์วัลโญให้ออกจากทีมไปแบบยืมตัวเท่านั้น และข่าว Liverpool ในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปในวันพรุ่งนี้ขอบคุณทุกคนที่รับฟังกันทุกๆครับ